ข่าวต่างประเทศนะคะไปที่อินเดียกันค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เกิดเหตุเหยียบกันตายในพิธีทางศาสนาในพื้นที่ทางภาคใต้ของอินเดียนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย หนึ่งร้อย รายและบาดเจ็บอีกจำนวนมากค่ะ เหตุเหยียบกันตายครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา บริเวณพื้นที่แถบภูเขาในเมืองตริ
മറ്റു സന്നദ്ധ പ്രവർത്തകർ എല്ലാം തന്നെ ഇപ്പോൾ രക്ഷാപ്രവർത്തനം നടത്തിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്.
วันรัม รัฐเกรละประเทศอินเดีย
ഇപ്പോൾ
ซึ่งเป็นช่วงที่นักแสวงบุญ
പി ടി തോമസ് നമ്മോടൊപ്പമുണ്ട്.
ทยอยมุ่งหน้าสู่ชาบา
ശ്രീ പി ടി തോമസ്, താങ്കൾ ദുരന്ത വാർത്ത അറിഞ്ഞു കഴിഞ്ഞു.
ริมาลา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดู
താങ്കൾക്ക് ലഭിക്കുന്ന വിവരങ്ങൾ എന്തൊക്കെയാണ്?
โดยในแต่ละปีจะ มีนักแสวงบุญเดินทางมาราว
ഏറ്റവും പുതിയ വിവരങ്ങൾ അനുസരിച്ച്
สามถึงสี่ ล้านคนค่ะ
നൂറിലേറെ പേർ ഈ അപകടത്തിൽ കൊല്ലപ്പെട്ടതായാണ്.
โดยมีการคาด การณ์กันนะคะว่าสาเหตุของโศกนาฏกรรมน่าจะเกิดจากรถจี๊ปขณะที่บาง
അതായത് കേരളം സമീപകാലത്ത് കണ്ട ഏറ്റവും വലിയ ദുരന്തമായി ഇത് മാറിയിരിക്കുകയാണ്. താങ്കൾക്ക്
สำนักข่าวระบุว่าเป็นรถบัสที่กำลังบรรทุกผู้แสวงบุญได้เกิดเสียการควบคุมจนพุ่งเข้าใส่ฝูงชน
ഏറ്റവും ഒടുവിൽ ലഭിക്കുന്ന വിവരങ്ങൾ എന്തൊക്കെയാണ്? ഇപ്പോൾ ഇതുവരെയായി മൂന്ന് മൃതദേഹങ്ങളാണ് ഇവിടെ വന്നിട്ടുള്ളത്. അത് സുരേഷ് എന്ന് പറയുന്ന മുത്തൂർ സ്വദേശി,
ทำให้ประชาชน ตกใจและเกิดความอลหม่าน กระทั่งเกิดเหตุสลดดัง
കോരക്കുട്ടി എന്ന് പറയുന്ന മലപ്പുറം വേങ്ങര സ്വദേശി,
กล่าวขึ้น หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของ อินเดียรายงานว่าปฏิบัติการช่วยเหลือดำเนินไปอย่างยากลำบาก
അമ്പലത്ത് എന്ന് പറയുന്ന താരാപുരം തിരുപ്പുറം സ്വദേശി, ഇത് മൂന്ന് പേരുടെയാണ്.
เนื่องจากพื้นที่ประสบเหตุอยู่ในเขตห่างไกล
ഇതിൽ പരിക്കേറ്റ്
มีป่าหนาทึบปกคลุมและเป็นถนนแคบๆ
ഏകദേശം സുരേഷ് കുമാർ കർണാടക,
ทำให้การเข้าถึงของหน่วยกู้ภัยเป็นไปได้ยากค่ะ
ബാസവരാജ് കർണാടക, മഹേഷ് കർണാടക,
โดยปกติแล้วนะคะในพิธีดังกล่าวนี้นักแสวงบุญทั้งชายและหญิงนับแสนคนจะพากันเดินเท้าเป็นกลุ่มๆขึ้นไปยังวัดชา
വാസു കർണാടക, മല്ലുസ്വാമി മുത്തൂർ, രോഹിത് കർണാടക, ജഗദീഷ് കാട്ടുപാടി കർണാടക.
บาริมาลา โดยแต่ละคนจะถือหีบห่อเครื่องถวาย
ശ്രീ പി ടി തോമസ്, താങ്കൾ ദുരന്ത വാർത്ത അറിഞ്ഞു കഴിഞ്ഞു.
ตามประเพณีไปสักการะบูชาสถานที่
താങ്കൾക്ക് ലഭിക്കുന്ന വിവരങ്ങൾ എന്തൊക്കെയാണ്?
ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่
ഏറ്റവും പുതിയ വിവരങ്ങൾ അനുസരിച്ച്
เคารพ แต่สำหรับผู้สูงอายุจำนวนมากหรือ ว่าบางคน
നൂറിലേറെ പേർ ഈ അപകടത്തിൽ കൊല്ലപ്പെട്ടതായാണ്.
ที่ไม่ต้องการจะเสียเวลาก็จะ ยอมแออัดยัดเยียดบน
അതായത് കേരളം
รถบัสหรือว่ารถจี๊ปแทนค่ะ
സമീപകാലത്ത് കണ്ട ഏറ്റവും വലിയ ദുരന്തമായി ഇത് മാറിയിരിക്കുകയാണ്. താങ്കൾക്ക് ഏറ്റവും ഒടുവിൽ ലഭിക്കുന്ന വിവരങ്ങൾ എന്തൊക്കെയാണ്?